เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand
ครับและเราเปิดสายไปที่รองศาสตราจารย์พรชัยเทพปัญญาครับ สวัสดีครับอาจารย์พรชัยครับ
สวัสดีครับคุณวาสนพงศ์แล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
โอ้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ตำรวจยาวนาน อาจารย์มองเรื่องตำรวจอย่างร้อนแรงจริงๆอาจารย์มองยังไงบ้างครับ
ร้อนร้อน ครับ ครับ
อาจารย์มองเรื่องตำรวจในมุมแง่มุมไหนบ้างครับอาจารย์ครับ
คือโอ้โหเรื่องตำรวจมันเกี่ยวพันกันหมดนะ
ใช่ครับอาจารย์เราคุยกันหลายรอบแล้ว
ผมว่าเกี่ยวพันถึง ดีลลับด้วย
โอ้ใช่ครับ
คุณทักษิณด้วยผมเชื่ออย่างนั้นนะ
ครับครับ
แล้วก็ ผมว่า คนนอกมีส่วนเยอะ
อืม อืม
แล้วก็มันมันจะเกี่ยวพันกับดีลลับตั้งรัฐบาลด้วย
ฮะ
ผมผมว่ามันมันมันเป็นอะไรเป็นแพ็กเกจอะ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นการการตั้งผบตรเนี่ยมันเป็นแพ็กเกจที่เขาเตรียมมาแล้ว
ครับ
เพราะว่าบางบางท่านก็แสดงความยินดีล่วงหน้าไปตั้งหลายเดือนแล้วเนี่ย
ใช่อาจารย์ บุคคลที่ที่ท่านก็ท่านก็โพสต์ข้อความเอาไว้นะครับ
ใช่ใช่
อันนี้เราก็ทราบเพราะว่าสังคมออนไลน์นะครับ ท่านก็ก็แสดงความยินดีไว้ก่อนแล้ว
ใช่
แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก่อนที่จะมีเรื่องราวกำนันนกเรื่องราวที่มันพลิกผันพลิกผันหลายตลบ แต่สุดท้าย กลับมาที่เดิมอาจารย์ กลับมาตามคาดว่างั้นเถอะ อืม
คือคือ มันมันก็เป็นไปตามคาดอยู่แล้วอ่ะ
อือฮึอืมอืม
แต่ทีนี้เนี่ย คนเขาสับสนเรื่องหนึ่งนะ
อืม
เพราะก่อนหน้าที่จะมีการที่บอกว่าใครได้เป็นดำรงตำแหน่งผบตรเนี่ย
ครับ
ก็ไม่มีการบอกจากตำรวจถูกไหมโฆษกก็ไม่ยอมบอก
ฮะ ครับ
ผมก็แปลกใจว่าโฆษกตำรวจทำไมไม่ยอมบอก
อืมอ่าใช่เมื่อวานนี้โฆษกไม่ได้ให้ข่าว
เพราะเพราะว่าปบทบทลอะไรเนี่ยก่อนเปิดเจ้าเขาก็เผยชื่อได้
ใช่ใช่อาจารย์
คณะรัฐมนตรีก่อนเปิดเผยก็เปิดเจ้ามันก็ไม่เป็นความลับเนี่ย
ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นไอ้การที่คุณไม่ การที่คุณไม่เปิดเผยเนี่ย มันก็ปันแสดงซึ่ง อะไรความไม่โปร่งใสอ่ะ
โอ้ โอ้
ผมคิดเอาเองนะ
ฮะฮะคือ
ถ้าคุณโปร่งโปร่งใสชัดเจนมันต้อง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 พูดชื่อมาแล้ว
อา ครับอืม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 คือสุดท้ายเนี่ยเราทราบกระทั่งว่าว่าผลโหวตเนี่ยเก้าต่อหนึ่งงดออกเสียงสองคือหนึ่ง หนึ่งในสองคือนายกอันนี้คนเสนอชื่อ เสนอชื่อเป็นนายกคนเสนอชื่อเนี่ยมาจากนายกดังนั้นอาจารย์ก็เลยมองว่ามีแพ็กเกจมาตั้งแต่ต้นอันนี้เราเข้าใจละเพราะว่าคนเสนอชื่อผบตรเนี่ยเป็นนายกให้โหวตนะฮะขณะเดียวกันอีกท่านหนึ่งเรายังทราบชื่อเราทราบหมดว่าใครโหวตอะไรอาจารย์เออแล้วทำไมตำรวจโฆษกเขาถึงเขาถึงต้องอุบชื่อไม่เข้าใจทุกคนรู้หมดยกเว้นเจ้าตัวอืม
ครับ คือคืออย่างนี้ ตรงนี้มันแสดงให้ความเห็นถึงถึงความไม่โปร่งใสคำว่าธรรมาภิบาลเนี่ย มันต้องเปิดโปร่งใสตรวจสอบได้
เออฮะ
ทีนี้ปัญหาเนี่ยมันมันมีมติสองครั้งนะ
ครับ
ครั้งแรกเนี่ยเท่าที่ผมดูจากในสื่อนะออกมาอันแรกเนี่ยก็คือ
ครับ
ให้มีการแต่งตั้งรักษาการ
อืมอืมเข้าใจครับใช่
ก่อน และต่อมาก็เปลี่ยนไปว่ามีมติแล้ว
ใช่ครับอืมอืม
มันก็เลยสร้างความสับสนให้กับกับกับประชาชนกันใหญ่เลย
ครับครับ อาจารย์เราจำได้คือตำแหน่งตำรวจเนี่ยเอาพูดจริงๆนะมันเป็นตำแหน่งการเมืองด้วยอ่ะ
ครับ
ในหลายยุคหลายสมัยเนี่ยก็ตั้งไม่ได้แบบนี้ก็ตั้งรักษาการยาวนานเราก็จำได้ยุคคุณอภิสิทธิ์ก็เป็นแต่ขณะเดียวกันเนี่ย คือรอบนี้ความที่ผบตรท่านท่านท่านรอยกับท่านบิ๊กต่อบิ๊กรอยเนี่ยมีปีเดียวถ้ารักษาการไปยาวๆเนี่ย มันก็จะกินกินเวลาปีเดียวอาจารย์คือมีเวลาปีเดียวอะถ้ารักษาการไปก็ก็เหมือนกับไม่ตั้งเออไม่ได้แล้วอะ
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่อาจารย์อืมอืมอืม อืม ดังนั้นประชาชนเราควรจะมองมุมไหนครับอาจารย์ครับ
คือ ผมว่าตรงเนี้ย ผมผมผมคิดเอาเองนะ
ฮะ
ตรงเนี้ยสร้างความแตกแยกให้วงการตำรวจ
อืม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 
มันชัดเจนเลย
อืมอืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่า คือถ้าไปเป็นตามพรบ ตำรวจซึ่งซึ่งครั้งนี้เป็นการแต่งตั้งตามพรบตำรวจครั้งแรกถูกไหมครับ
ครับ
ทีนี้มีคนค้านคนหนึ่งเนี่ย
อืม
นะครับ
อืม
เป็นเป็นเป็นตำรวจเหมือนกันพลตำรวจเอก
อ่าเอกอืม
อ่าใช่พลตำรวจเอกเอกเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการคัดค้านของท่านเนี่ย
ครับ
มันก็แสดงให้เห็นว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ ที่และท่านแสดงตัวเปิดเผยท่านโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ท่านออกสื่อนู่นนี่นั่นไปหมด
ฮ่าฮ่าฮ่า
เต็มไปหมดอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คนเดียวที่กล้าค้านกับสิบคนสิบเอ็ดคนกับกับ ปัจจัยอื่นเนี่ยแสดงว่าท่านคงคงทนไม่ได้อ่ะ
อืม อืมอืมอืม
ที่ต้องแสดงออกในลักษณะอย่างเนี้ย
ฮ่าฮ่า อืม แต่กติกาก็
แต่ ส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าจะราบรื่นนะอาจจะมีการฟ้องร้องกันตามมา
โอ้แต่คือตอนนี้ถ้าฟ้องร้องเนี่ยเอาเบื้องต้นเนี่ยควรจะจะฟ้องจากผู้ที่ที่มีส่วนอามีส่วนได้ส่วนเสียใช่ครับอาจารย์
แคนดิเดต ใช่ใช่
นี่สามท่านแรกเนี่ยหมายถึงว่าทั้งหมดมีสี่ท่านใช่ไหมฮะคือตอนนี้ประเด็นมันอยู่ที่อาวุโสทีนี้อาวุโสเนี่ยคะแนนเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเป็นคะแนนความสามารถซึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หลังเนี่ยคะแนนความสามารถโอ้โหอาจารย์ทุกคนเก่งหมดอาจจะเฉือนกันแค่ เส้นยาแดงผ่าแปดมันก็พูดยากในห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่อาวุโสนี่มันสามารถตัดสินได้เป็นตัวเลข่ชัดเจนนะ
ใช ใช่อาวุโสนี่ชัดเจนเข้าใจอาจารย์แต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ต้องมาบวกกับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หลังทีนี้จะแพ้ชนะกันยังไงไม่ทราบสุดท้ายไม่เป็นการโหวตอาจารย์และผลโหวตออกมาเก้าต่อหนึ่ง มันแทบจะเรียกว่าโอ้โห
คือ คือการโหวตเก้าต่อหนึ่งเนี่ยโดยไม่มีการลงคะแนนให้เนี่ย
ครับ
ผมว่ามันผิดตามพระราชบัญญัติด้วยนะ
อืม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 
ถ้าพูดเป็นเปอร์เซ็นต์ไว้ถ้าแบบบอกต้องมีการไม่ผมไม่รู้นะเป็นเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
อืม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 
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเวลาบอกเป็นการกำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็ต้องมาแต่ละคนบอกโหวตให้ใครกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์คะแนนรวมใครได้เท่าไหร่
อืม อ๋อมี backup
ถ้าถ้าถ้า
อืม
ถ้าเป็นตามที่เข้าใจว่ามันเป็นต้องกำหนดอย่างนั้นนะ
ครับครับครับ
แต่ผมไม่รู้ว่าอ่ะคุณคิดในใจแล้วคุณยกมือได้ก็โอเค
โอเคคิดในใจแล้วยกมือได้เสร็จสรรพเหมือนโหวตประธานาธิบดีอาจารย์
แต่ถ้าคุณบอกว่าเออแต่ละคนต้องแสดงออกมาเป็นตัวเลข
เออคือถ้าคะแนนออกมาเป็นตัวเลขอย่างอาจารย์ว่าเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆคล้ายๆเอาตัวเลขทั้งหมดมารวมถ้ามีใครโหวตให้น้ำหนักต่ำเนี่ยโอ้อาจารย์เหมือนให้คะแนนนางงามอันนี้แต่ถ้าเป็นผลโหวตหมายความว่าจะเสร็จสรรพอยู่ในคนเดียวคือคนเดียวสรุปออกมาเสร็จว่าใครได้คนนั้นแล้วก็ยกมือผล เออถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเก้าต่อหนึ่งก็เบ็ดเสร็จเด็ดขาดอาจารย์แต่ถ้าเอาตัวเลขมารวมกันเนี่ยโอ้อันนี้จ้าละหวัดเหมือนกันเพราะว่าถ้ามีใครให้คะแนนกด บางคนเนี่ยมันจะมีผลมากเลยทีเดียวครับอาจารย์ครับ
ใช่ก็นั่นน่ะสิแล้วก็ถ้าสมมติเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างนั้นเนี่ยแต่ละคนคงไม่กล้าให้อ่ะ
อืม เข้าใจใช่ใช่อืมอืมเข้าใจอันนี้เรากำลังพูดถึงหมวดของความโปร่งใสถูกไหมอาจารย์เพื่อให้มันโปร่งใสตรวจสอบได้
ใช่แล้วก็ การที่โฆษกของสสตชออกมาอย่างนั้นเนี่ย
อือฮึ
มันแสดงให้เห็นชัดเจนว่าเฮ้ยคุณทำอะไรกันถูกไหมแล้วทำไมผู้สื่อข่าวเขารู้กันหมดทั่วประเทศ
อืมอืมอืม
แล้วคุณออกมาพูดไม่ได้นี่มันแปลกไหม
เออทำไมก็ไม่พูดไปเลยเพราะเพราะทุกคนรู้จริงๆเนี่ยเรารู้กันหมด
ก็ใช่สิเขาก็รู้กันหมดอยู่แล้วตั้งแต่โหวตว่า ให้พลตำรวจเอกลอยรักษาราชการแทนและจะลงคะแนนใหม่เดือนตุลาถูกไหมครับ
อือฮึอือฮึ
สื่อออกมาภาพ แป๊บเดียวเปลี่ยนเลยมันยิ่งทำให้คนมีความรู้สึกว่าเฮ้ย
อืมอืม
มันมันยังมันยังไงอ่ะมัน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 คืออะไร
อ่ะถ้าพูดถึงทางการเมืองอันเนี้ยตัวนายกเศรษฐาได้นั่งหัวโต๊ะ
เราไปเต็มเต็ม
ละใช่
ทีนี้พูดพูดพูดถึงตัวนายกก่อน
ใช่
นะ
อืมอืม
ตัวนายกเนี่ย ทำทำฉลาดอวดฉลาด
โอ้อืม
ไม่ลงคะแนน
ฮ่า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 
อาจจะอ้างเป็นประธานก็ได้นะของท่าน
ใช่ใช่ครับครับ
แต่แต่ท่านไม่ยอมลงคะแนน
ครับงดออกเสียงอืม
ท่านคิดว่าจะถ้ามีการฟ้องร้องท่านคิดว่าท่านอาจจะหลีกเลี่ยงความผิดได้โดยการไม่ลงคะแนน
ฮ่าฮ่า
แต่ปัญหาไม่ใช่ตรงนั้นท่านเป็นคนเสนอชื่อ
ใช่ท่านเสนอชื่อเพราะว่าท่าน
ท่าน
ท่านต้องเสนอชื่อให้โหวต
ต้องเป็นจำเลยคนแรกเลยเบอร์หนึ่ง
<chuckles> เข้าใจอาจารย์
เพราะท่านเสนอ
เออ
ชื่อคนที่ขาดคุณสมบัติ
อ๋อคือจริงๆขาดคุณสมบัติคงไม่ได้ขาดอาจารย์เพียงแต่ว่าควรจะเสนอแบบไหนอ่า
อ่าอ่าใช่สมบัติน้อยขาดไม่ขาดคุณสมบัติขออภัยขอถอนคำพูดท่านเสนอชื่อคนที่มีคนคุณสมบัติด้อยกว่าหนึ่งสองสามอ่ะ
ครับครับ ครับ อืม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 ทีนี้ไอ้ในที่ประชุมเขาคุยอะไรบ้างเราก็ไม่รู้นะอาจารย์นะคือคุยกันอยู่พอสมควรเลยทีเดียวจนสุดท้ายเนี่ยเสนอชื่อเอ่อเอ่อบิ๊กต่อจนจนในสุดท้ายแต่อย่างที่เราได้ยินตอนแรกคือได้ยินหมายถึงว่ารายงานข่าวแจ้งว่ามีข่าวเนี่ยสำนักข่าวหลายบางสำนักเนี่ยรายงานไปแล้วด้วยว่าว่าจะตั้งรักษาการแต่พอสุดท้ายก็ปรับมาเป็นเสนอชื่อ
อ่า คือตรงเนี้ยสำคัญ
รองต่อ อืม
ทำไมถึงเปลี่ยนได้
อืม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 
ตรงนี้สำคัญแต่ไอ้นี่คือคือเป็นคำถามที่จะต้องให้คำตอบ
อืม ครับครับ
กับกับสังคมให้ได้ว่าทำไมเนี่ยเขาบอกให้รักษาการแล้วถึงเปลี่ยน
อืมอืมอืม
แล้วยิ่งข่าวคราวออกว่ามีโทรศัพท์สั่งมาเอาให้จบอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อย่าให้น้องมาผมก็ไม่รู้ใครโทรมา
อันนี้ อันนี้เราก็เราก็ฟังไปตามใช่ไหมอาจารย์อันนี้ก็พูดครับพูดต่อพูดต่อ
ใช่เราก็ฟังไปแต่พอพอพอมันจะใครใครแต่มันก็ มันก็ฟังแล้วมันก็ดูมีเหตุผลถูกไหมเพราะคุณมีมติไปแล้ว
เออ ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วแสดงคนข้างในเดี๋ยวต้องไปบอกคนข้างนอก
อืมอืม
แล้วคนข้างนอกสั่งกลับมาอีก
อ่าพูดต่อพูดต่ออืมอืมอืม
ไม่รู้มาจากตรงไหนเราก็ไม่รู้ถูกไหมครับแต่มันเป็นข่าวข่าวแล้วเขาก็เมาส์กันไป
ใช่ใช่ แต่ความที่พอมันเห็นไม่ชัดอาจารย์คือความที่มันไม่โปร่งใสข่าวลือก็เลยทำงานถูกไหมอาจารย์คืออะไรที่มันเปิดชัด
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
มันไม่ต้องลือแต่พอมันเปิดไม่ชัดแล้วมันรวมไปถึงกับว่าตัวโฆษกก็ออกมาไม่แถลงคำพูดไม่แถลงชื่อออกมาซะด้วย
ไอ้ไอ้นี่ไอ้ตรงนี้สำคัญที่สุด
ยิ่งความไม่ชัดหนักขึ้นไปอีกเออ
ตรงนี้คือโฆษกมีหน้าที่ต้องออกมาแถลงให้โปร่งใส
ให้ชัด เออเข้าใจอาจารย์คือโฆษกเนี่ยหน้าที่โฆษกคือทำให้ชัดแต่ตอนนี้โฆษกก็ทำให้มันไม่ชัดเอาไว้ด้วยมันเลยทำให้ ข่าวลือทำงานหนักเอาเข้าใจแต่ตอนนี้ระหว่างทางเดินไปแน่นอนว่างานในการคือเราได้ยินนะอาจารย์นะอันนี้รายงานข่าวแจ้งว่า
ใช่
คือข้อหนึ่งในการที่เสนอชื่อสุดท้ายคุยกันเนี่ยคือการสนองนโยบายรัฐบาลขณะเดียวกันเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
พอข้อนี้ออกมาปุ๊บ
คือคือ
โอ้พอตกเย็นคืนนั้นเลยห้าทุ่มครึ่ง บิ๊กต่อจับ
คือคืออย่างนี้
ยาเสพติดเลย
ผมผมดูข่าวเนี่ยที่คุณวัฒนาพงศ์พูดเนี่ย
ครับ อ่า
เอ่ออันนี้นายกพูดนะ
ครับใช่ใช่
และนี่นายกพูดเนี่ยไปไปโยงเกี่ยวกับสถาบันไปด้วย
โอ้
ถูกไหม
อืมอืมอืม
เพื่อความมั่นคงอะไรเนี่ยที่ผมที่ผมดูข่าวเนี่ย
อ่าอ่าอ่า ฮ่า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 
แต่กี้นี่เอง
ฮ่าฮ่าครับ
ไปกันใหญ่
สนองนโยบายคือท่านท่องนโยบายออกมาหมายถึงว่าท่านท่านท่านเอ่ยนโยบายของท่านออกมาทีนี้พอท่านเอ่ยนโยบายออกมาก็เลย ก็เลยพันเข้าใจฮะเข้าใจเข้าใจแต่ท่านนายกก็แหมความเป็นท่านนายกก็มือใหม่นะอันนี้ก็ว่าในขณะก็ว่าหมายความว่าก็ใช่
คือคืออย่างนี้คุณสมบัติผมมือใหม่แต่ชอบพูดชอบอวดรู้
โอ้โห อันนี้ก็เตือนกันเนาะอืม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 เข้าใจฮะ
ถูกไหมคุณมือใหม่เนี่ยคุณต้องสงวนปากสงวนคำ
ฮ่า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 
อะไรต้องรู้อะไรควรพูดไม่ควรพูด
อืมอืม คือถ้าบอกสยองนี่สนองสนองไม่ใช่สยองอาจารย์สนองนโยบายแล้วไปจับยาเสพติดอ่ะอันนี้ฟังสอดคล้องเข้าใจได้แต่ก็ก็ก็บิ๊กหลอดที่สุดอ่ะก็เดี๋ยวว่ากันต่ออาจารย์แต่ว่าถ้าแคนดิเดตที่เหลือเนี่ยอ่ะบิ๊กบิ๊กบิ๊กโจ๊กเนี่ยรองโจ๊กที่มองว่าอาจจะเป็นคนร้องเนี่ยดูเหมือนท่านไม่ร้องนะอาจารย์ ส่วนที่เหลือก็ท่านก็ไม่ทำท่าว่าจะร้องนะ
คือ คือเรื่องเรื่องกรณีของของ รองโจ๊กเนี่ย
ฮะ
มันไปสอดคล้องกับไอ้เรื่อง เลือกตั้งอีกไปไปจับลูกน้องก่อนค้นบ้านก่อน วันสองวันเอง
อืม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 
น่าจะเลื่อนไปหลังจากนั้นก็ได้
ฮ่าฮ่า ฮ่า
มันก็เลยทุกอย่างมันเลยอย่างที่คุณวาสนพงศ์บอกมันทำให้ไอ้ข่าวลือเนี่ยมัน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 
มันทำงานหนัก
มันเป็นจริงอ่าทำงานหนัก
อืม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  อืมอืม
แต่แต่ท่านจะร้องหรือไม่ร้องเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่าท่านจะร้องหรือไม่
เข้าใจได้ อืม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 
แต่คนที่ควรจะร้องมากที่สุดคือเบอร์หนึ่งอ่ะ
รองรอยฮะ
อ่าลองลอยต้องร้อง
ฮะ รอบที่แล้วเวลาคือธรรมเนียมปฏิบัติใช้คำว่าธรรมเนียมปฏิบัติหมายความว่ามันไม่ได้มีหลักสูตรอะไรตายตัวนะอาจารย์นะสุดท้ายก็จะมีตำแหน่งเนี่ยให้ไปอย่างรอบที่แล้วเนี่ยก็มีบางท่านก็ไปเป็นปลัดสำนักนายกบางท่านก็ไปเป็นสมชอย่างรองรอยเนี่ยมีข่าวก่อนหน้านี้อีกว่าท่านจะไปเป็นสมชแต่สุดท้ายก็ได้ยินว่าท่านก็อยากจะเกษียณในตำแหน่งรองอธิบดีนี่แหละรองรองรองผบตรนี่แหละใช่ใช่ท่านก็จะอยู่ใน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 ตำแหน่งนี้
รองผบตร คือ คืออย่างนี้ว่าพงศ์
ครับครับ
ผมเป็นรองลอยเนี่ยนะ
ฮะ
ผมจะต้องทำไอ้ธรรมาภิบาลให้ได้ในตำรวจ ถ้าคนอยู่ในตำรวจจะไม่มีได้รับธรรมาภิบาลเนี่ย
อืม
ประชาชนจะได้รับได้ยังไงความโปร่งใสจริยธรรม เพราะฉะนั้นหมายความว่าไงมันเขารองลอยนี่ก็ต้องต้องไปฟ้องไอ้กรรมการคณะ พิทักษ์คุณธรรมของตำรวจภายในสามสิบวัน
อืมฮึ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 ม
แล้วก็จากนั้นแล้วเนี่ยไปฟ้องศาลปกครองต่อถึงตัวเองไม่ได้เป็นก็ตามเนี่ยก็จะต้องรักษาสถานภาพของระบบให้คงอยู่ให้ได้
ครับ แต่ทั้งหมดเนี่ยเรามองแบบ ข้างสนามถูกไหมอาจารย์พวกเราเนี่ยเราฟังข่าวลือเราฟังข่าวจริง
ถูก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 
เราทั้งหมดข้างสนามทีนี้ถ้าโฆษกหรือแม้แต่ถ้าท่านรองรอยอยากจะพูดขึ้นมาในอนาคตหรืออะไรก็ตามหรือหรือจะปัจจุบันก็ตามและท่านให้เหตุผลแล้วฟังได้ขึ้นมาว่าเอ้าทุกอย่างฟังได้แล้วหรือเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างลงตัวได้มันก็ฟังได้เช่นกันว่างั้นเถอะแต่มันก็จะเกิดความโปร่งใสซึ่งก็ไม่แน่ว่าจะเกิดอันนี้ก็เราก็ว่ากันแบบข้างสนามที่ว่าอาจารย์เหลือเวลาไม่เยอะผมจะไปอีกคำถามเดียวซึ่งสำคัญเช่นกัน
ครับ
อาจารย์ครับตำรวจอีกท่านหนึ่งท่านอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วท่านก็จะออกมาในเดือนกุมภาพันธ์วันที่ยี่สิบสองอันเนี้ยก็เป็นสวสมชายเนี่ยเชิญมาไต่ถามกันแล้วก็ดูว่าทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นไปได้คือคือเอ่อละเว้นครับเขาเรียกอะไรอาจารย์พักโทษคือคุณทักษิณเนี่ยจะได้พักโทษกุมภาพันธ์วันที่ยี่สิบสองคือติดไปหกเดือนแล้วก็จะได้พักโทษ อาจารย์มองยังไงข้อนี้หรือมันก็ถูกต้องถูกระเบียบเมื่อวานผมก็ถามว่าสวสมชายครับเพราะว่าท่านเป็นคนเป็นเป็นประธาน สิทธิมนุษยชนใช่ไหมท่านก็เรียกมามาคุยกันทั้งหมดแล้วแล้วก็ได้ข้อมูลทั้งหมดนี้ออกมา ผมก็ถามว่าแล้วทั้งหมดมันถูกกติกาไหมถูกระเบียบท่านก็บอกว่าไม่ตอบแล้วหมดเวลาพอดีอาจารย์มองจากข้างสนามไปอาจารย์มองเห็นอะไรในกรณีนี้
คือ เรื่องนี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้ว
เออ
นะครับว่ามันมันไม่ถูกต้องหรอก มันเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันคือตอนนี้ต้องกลับไปตอนนี้ต้องพิสูจน์ให้ประชาชนรู้ว่าป่วยจริงไม่ป่วยจริงเรายังไม่มีใครรู้เลยเป็นโรคอะไรผ่าตัดจริงไหมยังไม่รู้เลย
อื มอืม
ไอ้เรื่องพักโทษเรื่องไปไปกุมภาเนี่ยก็ไม่เป็นไรคุณจะพักโทษกุมภาตอนนี้ต้องไปเข้าไปอยู่เรือนจำก่อน
อืมกว่าจะถึงกุมภาอืมอืมอืม
อ่าคุณต้องไปอยู่เรือนจำถึงกุมภาสิ
ฮะ
คุณก็พักโทษไม่ให้คุณนอนโรงพยาบาลตำรวจถึงกุมภาแล้วคุณพักโทษไม่ได้
โอ้โอ้อันนี้ก็ common sense นะอาจารย์เนาะทีนี้ทีนี้อ้าว
ผมว่ามันมันได้ยังไงอ่ะ
อ่ะทีนี้พอบอกว่าป่วยถ้าป่วยแล้วระเบียบเนี่ยให้นอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจได้คือคือคือนี่ท่าก่อนนะอาจารย์ แล้วพอป่วยเนี่ยก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเกี่ยวกับ เอ่อความป่วยเนี่ยไม่ได้เพราะว่ามันก็มีกติกาคุ้มครองเอ่อ พี ดี พี เอ นะครับคล้ายๆ
คือ คือคืออย่างนี้ไอ้ไอ้กิจการคุ้มครองเนี่ย
อืม อือหือ
บางเรื่องเนี่ย คุ้มครองหรือไม่คุ้มครองเนี่ยคุณสามารถที่จะปิดลับโดยให้มีคณะแพทย์ที่เป็นกลางเข้าไปตรวจโดยที่ไม่ไม่นั่นก็ได้ แล้วก็แค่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 ใบบอกสารภาพภาพกันอะไรก็ได้
คณะแพทย์เป็นกลาง
เปิดเผยได้คนป่วยเป็นโรคอะไรยิ่งเรื่องสำคัญสำคัญก็ต้องแถลงข่าว
อ๋อ เออ
ก็เห็นคนป่วยนู่นคนป่วยนี่เขาก็แถลงข่าวกันเยอะแยะ
อืมอืมอืม
แล้วคุณบอกว่าไอ้ พี ดี พี เอ คุ้มครองคุ้มครองคนบางคนหรือหรือหรือข้อมูลอะไรพวกนี้มัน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 เป็นข้อมูลของสาธารณะนะบุคคลสาธารณะข้อมูลสาธารณะนี่มันก็ต้องให้ แล้วมันเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการยุติธรรมของไทยคุณก็ต้องให้ประชาชนเขาเขาตรวจสอบได้ดิไม่งั้นผลสุดท้ายแล้วคุณบอกว่าเออเป็นเรื่องส่วนตัวของคนไข้แล้วผลสุดท้ายเนี่ย สังคมตรวจสอบไม่ได้แล้วก็มันการว่าเป็นการปกปิดกัน
โอ้อาจารย์ถ้าให้คณะแพทย์ที่เป็นกลางเข้าไปตรวจสอบและท่านก็ออกมาให้ข่าวพอที่ให้ได้ทุกอย่างก็จะจบได้ว่างั้น
ใช่ใช่
อ่ามีทางออกให้ด้วยเห็นไหมวันนี้เราว่ากันถึงตั้งแต่ต้นน้ำคือตำรวจเนี่ยไปยันปลายน้ำคือราชทัณฑ์เลยอาจารย์ <laughs> มัน
ครับครับ
หัวกับท้ายเลยปิดท้ายเลยโอ้
ครับ
แล้วมันจะทำให้เกิดอะไรขึ้นทางรัฐศาสตร์ทางสังคมในในทั้งหมดนี้ไหมฮะอาจารย์นาทีหนึ่ง
คือ ผมว่าที่สำคัญที่สุดก็คือ ความไม่เชื่อมั่นรัฐบาลเศรษฐานะ
โอ้
อันนี้สำคัญ
ฮะ
ก็เพียงแต่ว่าจะ จะจะยังไงกันล่ะและยิ่งมีข่าวว่าจะตั้งเป็นที่ปรึกษาที่ปรึกษาอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมด
โอ้อันนี้ก็ไม่ดีอืม
ไม่ไม่ดีไม่งั้นเนี่ยผมว่ามันทุกอย่างเนี่ยมันก็ไปมันมันก็จะไปพุ่งเข้าที่ตัวท่านนายกเศรษฐาโดยเฉพาะเรื่องตำรวจ
อืมอืม โอ้
ผมเชื่อว่าท่านมีโอกาสดำเนินคดีนะเพราะเมื่อวานนี้ผมดูข่าวอันหนึ่งเนี่ยที่ทนายความ ของ ท่านรองโจ๊กบอกว่า
อนันต์ชัย
จะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องการแต่งตั้งผบตรเนี่ยเป็นบิ๊กนิวอ่ะก็ไม่รู้เป็นอะไรสัปดาห์หน้า
บิ๊กนิวส์ อ่าใช่ใช่อาจารย์บอกว่าก็คงจะมีเซอร์ไพรส์ big surprise
อ่าใช่บิ๊กนิว
อีกแล้วเออเออเอาละครับรอดูว่าจะมีจริงหรือเปล่าอนันต์ชัยก็ก็ทำหน้าที่นะอาจารย์นะทนายก็รับจ็อบเราเราไม่งง
ก็เป็นเป็นเป็นทนายให้
ให้กับบิ๊กบิ๊กโจ๊กรองโจ๊กอ่า
พลเอกเสรีก็คงจะ
ใช่ด้วย
รู้เรื่อง สับสายสนคนนายของตำรวจดี
เข้าใจครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับพบกันครับเข้มข้นครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณวาสวงศ์และคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand